สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใส่ปุ๋ยมะม่วง3ฤดูนะครับ ให้ได้ ผลตลอดทั้งปีเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการใส่ปุ๋ยครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ย สูตร 2766 นะครับ เป็นปุ๋ย เคมีนะครับ ก่อน ตอนแรกก็ตอนที่เราจะใส่นี่นะครับ ให้มันออกลูก ออกผลตลอดปีแล้วก็ได้ลูกแบบนี้เลยครับ ลูกใหญ่ ตอนแรก เราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปก่อนนะครับ อาทิตย์หนึ่งใส่ปุ๋ยคอกลงไป แล้วก็ตามด้วยไอ้นี่ครับ ปุ๋ย เมล็ดของเรา แล้วก็โรยโรยโรย โรยตรงโคนต้นนี้นะครับ ไม่ต้องโรยเยอะนะครับ โรยแค่พอประมาณ โรยประมาณหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โรยเสร็จหลังจากนั้นเราก็ใช้มือเนี่ยครับ ขยี้ขยี้เลยครับ ขยี้ให้เม็ดปุ๋ยมันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เมล็ดปุ๋ยมันลงไปอยู่ข้างล่าง ในหน้าดินเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดถั่วกับเมล็ดแตงโมนะครับ ปลูกไว้ให้มัน เป็นพืชเวลา มันให้มันคุมแล้วก็เราก็ ถางให้มันลงนี่นะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ต้นนี้นะครับ ผมใส่ เดือนละครั้งนะครับ เดือนที่แล้วก็ใส่ไปแล้วนะครับ ต้นนี้จะเป็นมะม่วงสามฤดูนะครับ ต้นนี้ รุ่นนี้นะครับนี่ รุ่นมะม่วงลูกนี้ออกมาแล้วทั้งหมด13ลูกนะครับ นี่ครับ กิ่งแห้งๆแบบนี้นะครับ กิ่งที่มันออกลูกนะครับนี่ครับ ผมจะเด็ด ไอ้ลูก10กว่าลูกนี้ออกหมดเลยนะครับเนี่ยครับ เด็ดนี่นะครับ เป็นตลอดนะครับ รุ่นแรกนี่13 14ลูกนะครับไอ้นี่รุ่น2นะครับ อันนี้รุ่นที่2ออกมานะครับ ก็จะออกตลอดปีนะครับ ใส่ปุ๋ยแบบนี้ก็จะ แตกยอดตลอดเลยนะครับ หน้าฝนนี้ใส่ทุกเดือนเลยนะครับเนี่ยมะม่วงต้นนี้ นี่ครับ นี่นะครับลูกของมัน ใหญ่มากนะครับ ลูกนี้จะเอาไว้ให้มันสุกแล้วเราก็จะ เอาเมล็ดมันมาเพาะอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ การใส่ก็จะประมาณนี้ครับ ใส่ปุ๋ยคอกรองไว้ก่อนนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เคมีลงตามแล้วก็ ใช้มือกบๆๆไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต้นที่2กันนะครับ อันนี้ปลูก คันเทนาครับ ไอ้ต้นนี้ก็เป็นดอกทุกปีนะครับ แต่ต้นนี้ยัง เป็นลูก แต่ไม่เคยได้ลูกโตเลยนะครับ เพราะว่า เกสรมันไม่ดีครับแมลงที่มาผสมพันธุ์มัน จับไม่ค่อยได้แล้วมันต้นมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับไอ้ต้นนี้มัน ก็เลยยังไม่ เคยได้ลูกโตสักเท่าไหร่นะครับไอ้ต้นนี้ นี่ครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ เราก็ใส่เคมีลงไป พอประมาณนะครับ ใส่เยอะก็ไม่ได้นะครับเค็มเดี๋ยวตายนะครับ นี่ครับใช้มือนะครับ ลูบๆกบให้เคมีลงไปอยู่ ใต้ดินนะครับ ไม่ให้อากาศโดนนะครับ ถ้าอากาศโดนเคมีแสงแดดโดนใบถ้าเอาไว้ข้างบนมันก็ละลาย มันก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ นี่ครับ ใบนี้ผมก็ อันนี้เป็นการ เสียบยอดนะครับ อันนี้เป็นยอดของน้อยหน่านะครับ เดี๋ยวผมจะ คลิปต่อไปผมจะนำเสนอการเสียบยอดมะม่วงสามฤดูนะครับ เพราะส่วนหนึ่งผมก็เสียบไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะสอนการเสียบยอดนะครับ เสียบยอดได้3ฤดูนี้นะครับ รอติดตามกันเลยครับ นี่นะครับ ใส่ทุกเดือนครับ เดือนละครั้งครับ ก็จะแตกยอดออกประมาณนี้ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนวิธีการเสียบยอด3ฤดูนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ